สวัสดีค่ะ ชื่อนุชค่ะ นุชเป็น Vaio Girl ค่ะ ตลอดเดือนกันยายนนี้นะคะ พบกับเรื่องราวของนุชและเจ้าตัวนี้ค่ะ Vaio W Mini Notebook ได้นะคะ ที่ vaiomaniaclub.net ค่ะ หลังจากนั้นพยายามหาตัวนุชให้เจอนะคะ ถ้าคุณเป็นคนแรกในสัปดาห์ที่เจอนุชนะคะ รับไปเลยค่ะ Vaio W Mini Notebook นะคะ 3 เครื่อง 3 สีสำหรับ 3 สัปดาห์จาก Sony ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีชั่วโมง Wi-Fi จาก True Internet นะคะ 100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ให้เป็นของรางวัลด้วยค่ะ เอ๊ะแล้วเราจะเจอกันได้ยังไงล่ะคะ ที่เว็บไซต์นี้ค่ะ เราก็จะมีอัปเดตคร่าวๆนะคะ ว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ยนุชจะออกไปไหนบ้างไม่ว่าจะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมีที่ทานข้าวต่างๆ หรือว่าร้านกาแฟต่างๆนะคะ แล้วเราก็จะเจอกันนะคะเวลาเจอกันแล้วเนี่ยค่ะ ในขณะที่นุชทำงานกับเจ้าตัวนี้อยู่นะคะ เข้ามาทักกันเลยค่ะ พร้อมกับ keyword ที่ให้ไว้ ถ้าคุณเป็นคนแรกของสัปดาห์ที่เจอนุชนะคะ รับไปเลยค่ะ Vaio W Mini Notebook เป็นของคุณไปเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ